คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
คุณพึ่งบอกว่าตอนนี้พยายามรู้เท่าทันความคิด ถ้าเริ่มรู้สึกไม่โอเคจะเปลี่ยนจุดโฟกัสเลยค่ะ จริงๆแล้วอยากจะบอกกับทุกคนว่าให้เราหาจุดโฟกัสในใจเราอะ ตลอดเวลา แต่ให้เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ให้เป็นเรื่องที่ดีนะ ทุกคนรู้ไหมว่าณใช้วิธีอะไร ณัฏฐ์ให้คู่ชีวิตณัฏฐ์อะ ภาวนาคาถาเงินล้าน <laughs> จริงๆ เขาไม่ใช่คนไหว้พระสวดมนต์ ไม่ใช่คนไหว้พระสวดมนต์ ไม่ใช่คนที่ชอบไปปฏิบัติธรรม ไม่ใช่คนที่ชอบเข้าวัด แต่ว่าเราไปทำอะไรเขา ก็ไม่ได้ขัด แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยทุกครั้ง แต่เพียงแต่แค่ว่าณัฏฐ์ทำให้ดูว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราจะต้องเย็นให้ได้ นั่นหมายความว่าเราที่มีคนรอบข้างๆเราอ่ะเป็นซึมเศร้า หน้าที่ของเราคือเราต้องเย็นให้ได้ เราต้องนิ่งให้ได้ เราต้องเข้าใจเขาให้ได้ แล้วเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับเขาให้ได้ อย่างน้อยให้เราเป็นหลักให้เขาเดินให้เขาเกาะ ณัฏฐ์ ให้คู่ชีวิตนั้นอะภาวนาคาถาเงินล้าน <laughs> จนตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนไปบทอื่นแล้วอะ เขาเปลี่ยนไปเป็นคาถาจักรพรรดิแล้วมหาจักรพรรดิแล้วอะเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาภาวนาคาถาบทนี้แล้วแบบใจเขาเบาๆ ฉะนั้นน่าจะบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาภาวนาคาถาอะไรก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อิน แต่ข้อดีคือการที่เราภาวนาค่ะ มันทำให้ เราได้อานิสงส์ และอานิสงส์ตรงเนี้ย เวลาเราแผ่เมตตาไปอ่ะ เจ้ากรรมนายเวรก็จะมารับ ทุกอย่างอ่ะ น่าจะบอกนะ ในทางหลักพระพุทธศาสนานะคะ ในเรื่องจิตศาสตร์ คนที่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นคนที่รักตัวเองมากจนเกินไป รักตัวเองในที่นี้หมายความว่า เป็นคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึกตัวเอง รักตัวเอง สงสารตัวเอง โทษตัวเอง โกรธตัวเอง ทุกอย่างคือแบบ รักตัวเองมากจนแบบไม่อยากจะไปโทษคนอื่นน่ะ โทษตัวเองไว้ก่อน แล้วกดตัวเอง อันนี้คือในทางหลักพุทธศาสนานะ ที่ครูบาอาจารย์สอนมานะ มันเป็นเรื่องจิตศาสตร์ จิตศาสตร์เนี่ย มีตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล แต่ว่าตอนหลังมันสูญหายไปค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการ พระไตรปิฎกมันก็มีการ ฟังแล้วก็บันทึกเนาะ มันก็มีการสูญหายไป อันเนี้ย นัทก็เลยเอามาพิสูจน์ แล้วนัทก็ใช้วิธี ที่นัทใช้ธรรมชาตินั่นแหละ คือ เราก็ทำในแบบที่เราเข้าใจ ณัฏฐ์ก็ไม่ได้ให้ไปหาคุณหมอนะ เพราะว่าก็ลองดูก่อนว่ามัน work ไหม พอมัน work สุดท้ายก็ไม่ต้องไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีถามว่ามันไม่ได้สวิง แต่ว่าถ้ามันมีเรื่องหนักๆมากๆมากๆนะ มันจะมีอยู่นิดนึงทุกคน คนที่เป็นซึมเศร้า มันจะมีลองไปหาดูนะ ดูตัวเองนะ ว่าอะไรที่มันเป็นจุดจี้ใจดำเรา แล้วอาการมันจะกำเริบ มันหนีไม่พ้นหรอก 1 เรื่องเงิน 2 แผลในใจ 1 เรื่องเงิน 2 แผลในใจ แผลในใจเกิดจากการสูญเสียการพลัดพราก การเจ็บปวดอะไรในบางอย่างที่มันฝังลงไปในลึกๆ ถ้าไม่รู้ ต้องไปถามผู้รู้ อาจจะไปเจอนักสะกดจิตหรืออะไร ถ้าเจอณัฏฐ์ก็จะดูให้ ประมาณนั้น แต่ณัฏฐ์จะไม่ถาม แล้วเราก็แค่ พอเรารู้ว่าจุดอ่อนเราคือเรื่องนี้ เราก็อย่าไปแตะมัน อันนี้คือการเซฟตัวเอง เพื่อไม่ให้มันกำเริบ มันต้องประคองกันไป ถ้าใครรู้ว่าคนข้างๆกายเราเขามีจุดอ่อนเรื่องอะไร อย่าไปแตะเรื่องนั้น แล้วก็พยายามเซฟเขาให้ได้มากที่สุด
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ